ใครกดเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยล่ะนะครับผม นี่นะครับผม อันนี้นะครับผมเป็นช่องใหม่ของผมนะครับ กดติดตามได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปนึงเน็ตมันค้าง นี่นะครับผมช่องใหม่ของผม สามารถกดติดตามได้นะครับผม โอเคนะครับผู้ติดตาม50คนนะครับผม สามารถกดติดตามก็ได้นะครับ นี่ครับผมช่องใหม่ของผมครับโอ้ยกดผิด สามารถกดติดตามช่องผมได้นะครับผมนี่เป็นช่องใหม่นะครับผมสร้างมาประมาณ1 เดือนแล้ว จะไม่มีใครติดตาม ช่องนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะส่ง ลิงก์ไป ให้นะครับผม คอมเมนต์นะครับผมโอเคนะ โอเค นี่นะผม ส่งแบบให้ดูสดๆเลยนะคุณ
นี่นะผม
ผมจะส่ง
ส่งแบบให้ดูสดๆเลยนะคุณ
โอเคไป
นี่นะผม ส่งแบบให้ดูสดๆเลยนะคุณ นี่นะผม ส่งแบบให้ดูสดๆเลยนะคุณ นี่นะผม ส่งแบบให้ดูสดๆเลยนะคุณ นี่นะผม ส่งแบบให้ดูสดๆเลยนะคุณ
เป็นไงล่ะโคตรเท่ทุกคน ใครกดเข้าไปได้นะ มาเดี๋ยวเราจะมาเล่น Minecraft นะครับให้ทุกคน ดูกันเลยนะครับผมโอเค เกมแป๊บนึงนะครับโอ้โหเข้าช้ามาก ผมรอให้เกมเข้าก่อนนะครับผมทุกคน โอเคเกมมาแล้วว่ะ ผมใส่ skin สตีฟนะครับผม ชุดสีแดงทุกคนผมเริ่มเปลี่ยนนะครับผมพอดีมา stream อีกแล้วนะครับผมล่าสุดก็ไป stream ไป2 ชั่วโมงนะครับผมพอดี stream มันหยุดเองนะครับ ผมจะมาเล่นมินิเกม ผมเขาเรียกว่าสกายบล็อกนะครับผมเป็นเซิร์ฟคนไทยนะครับ แล้วมีเขียนว่าวัยเรียนด้วยทุกคนนะผมเข้าไปให้ดูเลย ตอนนี้ผมใส่ skin นี่เลยใช่ไหมเนี่ย ผมเริ่มเปลี่ยนนะเดี๋ยวผมเข้าไปดูให้ดู เริ่มเปลี่ยนนะทุกคน นี่ skin นี้โอเค เดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยน skin แป๊บนึงนะครับผมแป๊บนึง โอเคมาทุกคนผมได้ไปเปลี่ยน skin มาแล้วนะครับผมกดเข้าเกมก่อนแป๊บนึง ใครอยากเล่นกับผมนะครับผมเดี๋ยวผม เปิด IP เซิร์ฟให้ดูเลย แป๊บนึงนะครับผม วัดรู้สึกมันจะเซิร์ฟปิดนะทุกคนแป๊บนึงแป๊บนึง ผมรอเน็ตมาก่อนนะครับ ใช่ทุกคนเซิร์ฟปิดนะครับ <laughs> นี่นะครับผมนี่เซิร์ฟปิดนะครับผมอย่าลืม เข้ามาเล่นได้เลยนะครับผมตรงนี้นะครับผมเมื่อกี้เซิร์ฟปิดนะ ทุกคนเซิร์ฟปิดนะครับผมน่าจะปรับปรุงนะครับ ผมเล่นมินิเกม hard ให้ดูเลยก็ได้นะครับ เซิร์ฟปิดปรับปรุงเสร็จเลยวะ ไม่เป็นไรนะครับนี่มันมีอีก มินิเกมหนึ่งก็ได้นะครับผมได้แอดมินได้อยู่นี้นะครับผมแอดมินนี้เป็นคนสร้างสองเซิร์ฟนี้เลยนะครับผมไปเอาของแอดมินมานะครับ เป็นสร้างสองเซิร์ฟเลย วัตเดอร์เซิร์ฟปิด โอเคทุกคนเซิร์ฟได้เปิดแล้วนะครับ <laughs> มันเปิดเมื่อกี้เลย นี่นะครับ ตรงนี้เลยจะเข้าได้ไหมนะครับ เมื่อกี้เซิร์ฟปิดทุกคน เฮ้ยเซิร์ฟปิดอีกแล้วเข้าไม่ได้ โอ้โหเขายังไม่เปิด ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเราเล่น hard ก็ได้วะ เล่นแบบอะไรดีวะ เราเล่นแบบนี้ดีกว่าทุกคนแบบเป็นแบบวิ่งแข่งนะครับ วิ่งแข่งทุกคนโอ้โหคนเข้ามาเยอะมาก ทำไมสีมันแสบตาจังเลยวะ สีแสบตาทุกคน ต้องตก คนเข้าเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ไป คนต้องใช้นี่นะเดี๋ยวรอให้นี่ครับผมจะหาย ที่น่าจะมีคนตายผมก็ เอ้ยเขียนตายตรงนี้ได้เลยสัตว์เอ้ยอุ้ยอีกแล้ว แพ้แน่นอน ปั๊บ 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 ทุกคน โอ้ตกเฉยเลยว่ะ ตายไป3แล้วทุกคน โอเคไปทางนี้นะครับ รอยเขาชี้อยู่นะ ตรงนี้ครับไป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  ขวาทุกคน เอาวะ เอาตก ไม่เซียนไม่เซียนนะครับขอโดดอย่างนี้แล้วกัน ปั๊บขึ้นไปตรงนี้ครับ ไม่เซียนไม่เซียน เดี๋ยวผมถึงสุดท้ายแล้ว เข้าแมปไปผมได้ที่ 9แบบนี้มันแหลกๆวะผมขอแบบอื่นแล้วกัน ได้ที่9นะครับเดี๋ยวผมขอเลือกแมปแป๊บนึง เราเอาแบบนี้กันดีกว่าเดี๋ยวผมขอต้องไป ปรับด้วยวะ นี่ ปรับให้มันเป็น มุมมองที่2กระตุกว่ะเมื่อกี้ กระโดดขึ้นมากระโดดขึ้นมาตรงนี้ นี่น่าสนใจอยู่นะแบบนี้ ส่วนโมเดลเขาสร้างสวยนะครับ เอ้าไอ้เหี้ยผมได้เป็นคนหา สวยแล้วไปนึงไปนึง